สวัสดีครับ สวัสดีชาวร้องเพลง ดอทคอม ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วง Reaction by ครูฟิล์มร้องเพลง ดอทคอม นะครับ วันนี้เราจะมา React นะครับ นักร้องที่ เอาทำไมมีอะไรมาขวางหน้าอยู่เนี่ย <laughs> ลืมเอาออก <laughs> วันนี้เราจะมา React นะครับ นักร้องที่ ชนะในฟิลิปปินส์ แล้วก็ไปถึงอเมริกาเพื่อไปแข่งขันนะครับ อันนี้อาจจะรู้แล้วจริงๆมีหลายคนนะจริงๆแล้วแต่จริงๆอาจจะรู้อาจจะไม่รู้ก็ได้นะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนเราไปเจอกันเรา ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ krufilm ร้องเพลง ดอทคอม นะครับ อันนี้คือ Facebook และ Instagram krufilm นะครับ เจ้าของร้องเพลง ดอทคอม และเป็น Master Teacher สอนร้องเพลง แล้วก็ดูแลเสียงให้กับนักร้อง แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบการร้องเพลงหลายๆคนนะครับ มีอะไรก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับนักร้องที่ krufilm จะ React ในวันนี้นะครับ ก็เป็นนักร้องผู้ชายนะครับ ซึ่งตามเรื่องราวของเขาแล้วเนี่ยเขาได้แบบประกวดแล้วก็ได้รางวัลจากประเทศของเขาคือฟิลิปปินส์เรียบร้อย แล้วก็ต้องการตามฝันที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ต้องการที่จะร้องเพลงมีชื่อเสียงมากขึ้น ทำตามฝันมากขึ้นก็เลยไปแข่งต่อที่อเมริกานะเป็นผู้ชายจริงๆมีไม่กี่คนหรอกจริงๆแล้วก็มีผู้หญิงแล้วก็มีแบบเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อันนี้ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีความพิเศษ นี่ถ้าจริงๆเห็นหน้าหลายๆคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะว่าเขาเป็นใครเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายย้ายกล้องก่อนนะอ่ะโอเค อ่ะ อันนี้เห็นหน้าเลยก็อาจจะรู้แล้วถูกไหมว่าเขาเป็นใคร หรือว่าเห็นแล้วก็ยังไม่รู้อาจจะอ่ะใครก็ไม่รู้ คนนี้นะครับชื่อ Marcelito ใช่ไหมมา อะไรอ่ะ Marcelito Pomoy นะครับโปมอยนะครับ อันนี้คือ คืออ่ะเขาก็จะบอกเรื่องราวของเขา story ต่างๆ นี่ใครอยากดู เวอร์ชันเต็มนะ ก็เดี๋ยวจะโพสต์มาให้ดูด้านล่างเลยนะครับ ว่าเรื่องราวเขาต่อสู้มาเป็นยังไง ก็จะมีดามงดราม่าด้วยนะว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาดูตรงนั้นนะ เราจะมาดูกันว่าเขาจะแสดงอะไรแล้วก็มันว้าวยังไงบ้างนะครับอ่ะไปดูกันเลย
Very.
อันนี้คือช่วงสัมภาษณ์อ่ะ
I want to show the world I am a winner.
เขาบอกเขาต้องการให้โลกเห็นว่าเขาเป็นผู้ชนะนะครับ
I'm going to ask you one last question. Are you here to win it?
อันนี้แซมมอนก็ถามว่าผมจะถามคำถามคุณเป็นคำถามสุดท้ายว่า คุณมาที่นี่เพื่อที่จะชนะใช่ไหม
Yes.
Good.
แล้วเขาก็ตอบว่าใช่ <laughs> นะครับ เออมันต้องมั่นใจอย่างนี้สิเป็นนักร้องใช่ไหมเออเราบอก no อย่างเงี้ยคนก็แบบเอาเหรอไม่มั่นใจเหรอมาทำไมอะไรอย่าง เงี้ย
Let's do this.
แล้วคือแบบ <laughs> ปกติแล้วอะเออรายการกล้องก็คงไม่น่าจะเยอะเนาะแต่เอาจริงๆกรรมการก็คงงงว่าโอ้โหอยู่ดีว่าอยู่ดีทำไมแบบ ทำไมแบบกล้องเต็มเลยสังเกตไหมเห็นเห็นมนุษย์กล้องไหม
Do this.
เนี่ยมนุษย์มนุษย์กล้องอะครับทีมงานเยอะมากเลยเนี่ยถ้า setting อะไรแบบนี้อันนี้เราก็เดาในฐานะคนดูว่าเออมันจะต้องมีอะไรดีแน่เลยอะไรเงี้ยเนาะถึงแบบเตรียม production ได้ได้ได้เลิศขนาดนี้ดีขนาดนี้ เวทีสวยมาก
Pray you'll be alright.
นะเสียงผู้หญิงไง
And watch us where we go.
กรรมการแบบงงแบบนี่คือเสียงเขาเหรอ
And help us to be wise. In times when we don't know.
ชอบดูกรรมการนะ <laughs> หงายหลังพี่แสดงหงายหลังไปแล้ว
When shadows fill our day.
เพลงนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อว่าเพลง The Prayer นะครับ มี S ป่าวะ The Prayer นี่มี S ป่ะเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีนะครับ The Prayer คนไทยจะเรียกว่า The Prayer คือ The Prayer นะฮะ ก็คือเพลงนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่จริงๆหรอก ก็คือต้นฉบับเขาก็จะร้องสองคน ระหว่างผู้ชายนะครับ ที่มีน้ำเสียงเหมือนคลาสสิกหน่อยๆนะครับแบบเฮ้ยเฮ้ย Nella mia preghiera อันนี้ยังไม่เป็นนะ <laughs> เรามั่วๆกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็จะต้องเสียงใสมากๆ มันคือแบบเขาเรียกเป็นความแตกต่างกันอย่างแบบสิ้นเชิง ระหว่างเสียงผู้ชายหนาและเสียงผู้หญิงล่องลอยอะไรเงี้ย แต่เพียงแต่ว่าพี่เขาเนี่ยในคนคนเดียวน่ะดันทำได้สองเสียงไง คือเสียงผู้ชายที่มีความเป็น classical เขาก็ทำได้ เสียงผู้หญิงล่องลอยก็ทำได้โดยที่แบบว่าไม่ได้ดูแบบบีบหรือว่าแบบดูปลอมเกินไปอะไรเงี้ย มันก็ยังมีความเพราะอยู่อะไรเงี้ยในคนคนเดียว เออ นี่คือความพิเศษของคนนี้นะครับ เออ จริงๆถามว่ารู้ไหมก็รู้ว่าจริงๆตั้งแต่เขาลองที่ที่ฟิลิปปินส์คุณฟิล์มก็เคยดูคลิปเขาแล้ว แต่คลิปที่เขามาที่อเมริกา อเมริกา อันนี้คืออะไรอะอเมริกา อเมริกา Got Talent หรือเปล่า เออ อันนี้ยังไม่ได้ดูเลย ก็เนี่ยจะมาดูพร้อมกันเนี่ยแหละนะครับ
Lead us to a place. Guide us with your grace.
เปลี่ยนได้กระทันหันมาก
Give us faith so
กรรมการก็แบบ จริงๆอ่ะเมืองไทยก็มีคนนึงไง พี่เบลนันทิตาจำได้ไหมนานมากแล้วอ่ะที่พี่เขาออกมาสวยๆแล้วร้องเสียงผู้หญิงน่ารักน่ารักอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็ร้องแบบก็รู้ว่าฉันไม่มีความหมายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเบนมาชิตาก็แบบ <gasps> นี่เธอหลอกฉันอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เหมือนกันแบบให้อารมณ์เดียวกันอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆให้พี่เบลไปคนก็คงแบบว้าวแต่แต่คลิปของพี่เบลนันทิตานี่คือก็ไวรัลไปทั่วโลกเหมือนกันนะเขาก็แบบไม่ใช่ธรรมดานะคือแบบสู้ได้เลยเหอะเอาจริงๆไม่ได้ล้อเล่นเลย
La mia preghiera.
<laughs> กรรมการนี่ก็แหมหงายหลังเนาะ
Quanta fede c'è. When shadows fill our day. Lead us to a place. Guide us with your grace.
เนี่ยเขาสลับได้แบบนิ่งมากอ่ะ
Faith so well be
หรือเขาเตรียมกันมาอยากรู้
Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e speranza.
อันนี้ยากท่อนเนี้ยต่อไปอ่ะ
Ognuno
<laughs> ยากอันนี้ยาก แต่เดี๋ยวผู้หญิงจะมา อ้าวไม่มี <laughs> คุณฟิล์มมั่ว <laughs> โอ้ยอายชาวบ้านเขา นึกว่ามีผู้หญิงมา เฮ้ยจบผู้หญิงว่ะ ไม่นึกว่าจบผู้หญิงไม่นึกว่าจะจบผู้หญิง จริงๆความว้าวอ่ะไม่ได้อยู่ที่เพลงนี้นะเพราะเพราะตัวสุดท้ายอ่ะมันอยู่แค่ตัว D มันคือ D ดี ห้า มันแค่แบบว่า มันอยู่แค่ที่ตัวนี้เองแต่ว่าความว้าวคือการที่เขาเปลี่ยนจากเสียงผู้ชายหนาคลาสสิกเป็นเสียงผู้หญิง ในแบบทันทีทันใดแล้วได้ได้คุณภาพของเสียงที่แบบคมลอย วิ่ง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 เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความว้าว คือโดยเฉพาะอันสุดท้ายอันสุดท้ายนี่คือแบบสวยมากจริง ที่เปลี่ยนอย่างเงี้ย อืม ได้แค่ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ร้องเอง ตัว F เนี่ยที่เปลี่ยนอันเนี้ย เออเออสมควรไหมล่ะชนะมาก่อนแล้วเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะภรรยามามาเกาะอ่ะมากอดไม่ใช่มาเกาะพูดผิด จริงๆแล้วคุณฟิล์มมักจะจบการเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อการ react ที่ตรงนี้แต่ว่าอยากรู้มากเลยกรรมการพูดอะไรขอต่อได้ป่ะขอต่อนิดนึง อยากรู้อ่ะ โอ
I was not expecting that voice.
้ ภรรยาร้องไห้ใหญ่เลย
Oh my God. That was so unique. You are a beautiful, wonderful singer with a young woman trapped inside of you.
<laughs> เขาบอกว่าแบบโอ้แบบสวยมากสวยมากเป็นนักร้องที่แบบดีมากนักร้องที่เก่งมาก แล้วแบบเป็นนักร้องที่แบบ เป็นนักร้องที่เก่งอะที่เหมือนมีผู้หญิง ติดอยู่ข้างในอีกคนนึงอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนมีผู้หญิงติดอยู่ข้างในร่างกายอีกคนนึงอะไรเงี้ย
Thank you so much.
I want to see something different, something unique. And Marcelito, you just gave that to us. It was absolutely brilliant.
Thank you.
Incredible.
เขาบอกเขาอยากได้อะไรที่แบบมันแตกต่าง เหมือนเหมือนในในรายการนี้เขาอยากมองหาอะไรที่แตกต่าง แล้วเขาบอกว่าเออแบบมาเซลิโตนี่ก็ได้ให้สิ่งนั้นกับเธออะไรเงี้ยนะครับ จริงๆก็นึกถึงพี่เบลเนาะจริงเนาะคือแบบ
Incredible.
Honestly, this is one of the craziest things I've ever heard in my entire life. Your voice, your range, your sound is just so out of this world.
โอ้ฝรั่งชอบน่ะทำไมฝรั่งแบบว้าวขนาดนี้ล่ะเอออันนี้ยังงงๆอยู่หรือว่าหรือว่าพ่อเราเคยเห็นเหรอเพราะแบบ หรือว่าเราเคยเห็นเยอะแล้วหรือยังไงฮะเกี่ยวไหม
Can Howie push it?
Howie, you actually should do it.
ทำไมคนถึง
I think it'd be amazing.
ยก
You are so worthy of a golden buzzer, and I think you're one of the most incredible singers.
เฮ้ยจะ ได้โกบัเชอร์เหรอ
But this is very early in the night, and I can only choose one. So I'm gonna keep my golden buzzer.
อ้าวโถ
But it's up to our super fans, and I, I hope they vote you through.
That was what I
ปกติมันจะมีปุ่มที่แบบ อะไรนะปุ่มแบบสีทองอะปึ้งแล้วก็ก็คือได้เข้ารอบไปถึงนู่นนู่นเลยอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเออไม่ มันแบบ เขาเป็นผู้เข้าประกวดคนแรกๆเขาก็เลยแบบยังไม่อยากให้แต่ว่าเขาเชื่อว่าแบบ แฟนๆที่ดูอยู่อ่ะแบบจะโหวตให้เขาได้แบบผ่านเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
call a ten. As simple as that.
อ้าวฟังไม่ไม่ได้ฟังอ่ะ พูดว่าอะไรไม่รู้
I have a feeling that the That was what I call a ten. As simple as that.
พูดว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะอัน นี้ขอผ่านได้ป่ะ
I have a feeling that the superfans will put you through to the next round.
Come on, super fans.
Come on, super fans.
Super fans, super.
เขาก็หวังว่าแบบแฟนๆก็จะแบบว่าจะทำให้เขาแบบเข้ารอบต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออ่ะโอเคจบไปแล้วนะครับอันนี้แบบเคยได้ยินว่าเขามาแข่งแต่ไม่เคยได้ดูถึงก็รู้อ่ะโอเคแต่เราก็ยังแบบ เราเคยเราอาจจะเคยดูมาแล้วหรือเปล่าเราก็เลยรู้สึกแบบมันเคยเคยเห็นอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วแล้วรู้สึกมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ว่า แต่เขาคงต้องร้องดีมาบ้างจริงแหละเอาจริงนะถ้าเราอยู่ถ้าอยู่ในในสถานการณ์นั้นในห้องนั้นเราอาจจะรู้สึกแบบโหเสียงเขามันก้องกังวานมันกรอกหูดีๆก็ได้อะไรเงี้ยเออมันอาจจะแบบคนละ feeling กับตอนนี้เลยก็ได้นะครับถูกไหมครับนะถูกเนาะอ่ะโอเคอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งให้ครูฟิล์มด้วยแล้วก็ติดตามครูฟิล์มตามช่องทางต่อไปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe ช่วยแชร์ช่วยกันนิดนึงนะครับนะอ่ะโอเคใครอยากให้คอมเมนต์หรือว่าเอ่อ react คลิปอะไรข้างล่างก็นะไลน์มาได้ไม่ใช่ไลน์สิก็คอมเมนต์มาได้เลยใต้นี้นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบายดึกแล้ว